มึงนัดกูทำเหี้ยอะไรที่นี่วะ
ข้อมูลเป็นความลับครับ ผู้กำกับดูแล้วจะรู้ว่าใครเป็นพ่อที่แท้จริงของคุณวีระ
เดี๋ยวก่อน นอกจากมึงกับกูมีใครเห็นเอกสารนี้บ้าง
จากผมไม่มีครับ แต่เขาจะไปรู้เองหรือเห็นเองอันนี้ผมไม่รู้
ถ้างั้นเขาก็รู้จักกันหมดดิวะ
ไม่น่าจะรู้จักกันธรรมดา ผมว่าเขาน่าจะร่วมมือกันด้วยซ้ำ ผมว่าเราต้องบอกท่านรองเรื่องนี้ เหตุผลที่คดีมันไม่คืบหน้าที่เราบุกจับครูวินไม่ได้สักที เป็นเพราะว่าผู้การ คอยรู้เห็นเป็นใจคอยช่วยถือหางเคลียร์สถานการณ์ ทำให้เราบุกจับครูวินไม่ได้ คดีมันเลยไม่จบ เรียกหน่วยพยาบาลมาเร็ว
ไม่ต้อง เอากล่องพยาบาลมาก็พอละ
ผู้การทำอะไรสักอย่างสิครับจะดูเด็กตายแบบนี้เหรอผู้การ
เราจะวู่วามไม่ได้นะเพราะเราบุกเข้าไปตอนนี้ ถ้าผู้ร้ายกดระเบิด จากตาย5จะตายไปทั้งห้องก็ได้ เพราะคุณตอบคำถามผิดทำให้มีเด็กตายเพิ่มอีก5คน ตอนนี้เราถูกนายเพ่งเล็งสื่อก็จับตา เพื่อลดแรงเสียดทานเนี่ยผมจำเป็น จะต้องปลดคุณออกจากคดีนี้ แล้วย้ายคุณไปทำคดีอื่นแทน ตอนนี้ผมก็แก่แล้ว อีกไม่กี่เดือนก็จะเกษียณ คดีนี้คงเป็นคดีสุดท้าย ถ้าคุณเชื่อใจผม เราต้องมาช่วยกัน ปิดคดีนี้ให้ได้
ไม่ได้ จะไม่ใช่ตอนนี้
ไม่ใช่ตอนนี้แล้วตอนไหน ผมเก็บความจริงเรื่องนี้ไว้ไม่ได้
กูรู้แต่รอเวลาที่เหมาะสมหน่อยดิวะให้หลักฐานมันแน่นกว่านี้ก่อนดิ
ผู้กำกับรู้ตัวหรือเปล่าผู้กำกับชักทำตัวเหมือนครูวินกันไปทุกที
ไม่เกี่ยว กูเป็นของกูแบบนี้มาตั้งนานแล้ว กูไม่เคยเข้าข้างคนผิดหรือช่วยเหลืออะไรทั้งนั้น ถ้าผู้การทำผิดกูไม่ปล่อยแน่ คราวหลังนัดที่อื่นไอ้เหี้ย